มาคุยกันก่อนว่ารถ เอ็ม จี เนี่ย ต้นกำเนิดเขาอยู่ที่อังกฤษนะครับเขาใช้ชื่อ Morris Garage นะครับแต่สวัสดีครับ ดุ๊กนะครับจาก KNOW Name Channel นะครับ วันนี้เรามาดูของแปลกนะครับ ที่เราไม่เคย <laughs> ที่จะรีวิวรถยี่ห้อนี้เลย นั่นก็คือ เอ็ม จี เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เอ็ม จี เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มาแรง คนเริ่มใช้เยอะ ศูนย์เริ่มมีบริการเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ คือศูนย์เกิดขึ้นเร็วมากเลย เราก็เลยอ่ะมาดูกันสิว่าเจ้าเนี่ยมันมีดีอะไรกันบ้าง คันที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ เป็นรุ่น MG หก นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นท็อปของ เอ็ม จี ณ ขณะที่เขาทำการตลาดเนาะ เจ้านี่ก็จะมาเป็นรุ่นท็อปเลย ราคาดีมากๆ MG หก คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะครับ ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้อัตราเร่งที่ดีนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานเพียงพอต่อการเร่งแซง คู่กับเกียร์แบบ ดี ซี ที หรือเกียร์คลัตช์คู่ หก สปีด ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะ ใช้คำว่าพอสมควรนะครับผม แต่ที่สำคัญคือเจ้าเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยดีและขับสนุกมากๆ MG หก คันนี้ก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ฮาโลเจน แล้วก็มี daylight ให้ มีไฟตัดหมอกหน้าให้นะครับ ล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด จากโรงงานนะครับ ยาง สองหนึ่งห้า ทับห้าสิบ นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างแล้วนะครับ ตัวรถเขาก็จะค่อนข้างยาว เพราะเขาจะเป็นซีดานที่เทียบเทียบกับไซส์ก็ประมาณ Civic เนาะนะฮะ มาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายก็มาพร้อมกับแบชนะครับ MG หก Turbo Bridge Dynamic นะฮะ เป็นคอนเซ็ปต์ของเขา กล้องมองหลังจากโรงงาน แล้วก็เจ้านี่ที่เปิดฝาท้ายก็คือการกดกล้องมองหลังเข้าไปนะครับ อ่า จะมาเจอกับพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายนะครับ ที่ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลย เพราะเจ้าเนี่ยหลังคามันเป็นทรง fastback เนาะ หรือในรถยุโรปหลายๆรุ่นก็จะทรงคูเป้ ทรง shooting brake ต่างๆนะครับ เบาะหลังพับได้ สอง ตอน หกสิบ สี่สิบ นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ยางอะไหล่ยังอยู่นะฮะ สภาพสวยครับ คันนี้ไมล์ไม่เยอะด้วย ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะ ตรงด้านหลังก็จะมีหูดึงสำหรับเผื่อคนที่ไม่สูงหรือผู้หญิงก็ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ กับ MG หก คันนี้ครับ ครับผมถัดจากภายนอกแล้วคราวนี้เรามาดูภายในของ MG6 นะครับ Fastback รุ่นท็อปคันนี้เนาะ กุญแจก็จะมาเป็นทรงแบบนี้นะครับ แปลกดีฮะ ไม่ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็เวลาสตาร์ทเขาให้เสียบกุญแจลงไปที่ ช่องนะครับ แล้วก็กดค้างไว้ คือช่องเสียบกุญแจกับกุญแจใช้เป็นปุ่มสตาร์ทได้ภายในตัว นะครับ หน้าจอก็โชว์สองหน้าจอนะครับ ทัชสกรีนอยู่นี่นะฮะ สามารถ สั่งการได้ผ่านพวงมาลัยด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยออปชั่น ความปลอดภัยฟังก์ชันเยอะตามสไตล์ เอ็ม จี อ่ะเดี๋ยว มาคุยกันก่อนว่ารถ เอ็ม จี เนี่ย ต้นกำเนิดเขาอยู่ที่อังกฤษนะครับเขาใช้ชื่อ Morris Garage นะครับ แต่เสกมอเตอร์ของจีน ไปซื้อแบรนด์เข้ามาแล้วมาทำตลาดต่อ เพราะฉะนั้น เอ็ม จี เนี่ยคือรถจีนนะ แต่มี กลิ่นไอของอังกฤษละกันจากสมัยก่อนนะครับ บางคนก็บอกเป็นรถอังกฤษไม่ใช่นะ เป็นรถจีนนะ จีนเลยแหละ นะครับ แต่ด้วยความที่เป็นรถจีนกำลังการผลิตเขาสูง เขาสามารถทำราคาได้ดีมากๆ มันเลยกลายเป็นว่าทำไมรถ เอ็ม จี เนี่ยราคามัน ถูกๆเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง แล้วก็ได้ออปชันเยอะมากๆด้วย อย่างคันนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มาพร้อม Paddle Shift ไฟหน้าออโต้นะครับ จอทัชสกรีน นะฮะ เกียร์คลัตช์คู่ที่สามารถปรับบวกลบได้ มี wet mode ให้ด้วย เบรกมือไฟฟ้า traction control นะครับ ระบบแผนที่นำทางต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้ มี หลายอย่างเลยนะครับ แอร์ก็เป็นดิจิตอลสองโซน นะครับ ทุกอย่างค่อนข้างครบอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า มีอะไรอีกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น sunroof นะครับ ที่ม่านตรงนี้เนี่ยก็เป็น manual แต่ sunroof ก็คือเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อืม นะครับอ่ะลองเปิดปิดนะครับ แต่ว่าปิดก่อนแล้วกันเนาะ อากาศกรุงเทพแล้วก็ร้อนๆนิดนึงอ่ะ ปิด มีประโยชน์มากตอนไปเที่ยวกันต่างจังหวัด ภายในตกแต่งเนี่ยด้วยเบาะหนังนะครับ ตามสไตล์ เอ็ม จี เดินด้ายสีแดง เน้นเป็นสปอร์ตเนาะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะคนนั่งเป็น manual นะครับ เครื่องเสียงก็ลำโพงหกตำแหน่ง ช่องเก็บของ ตรงนี้เป็นช่องจุดบุหรี่เก็บเศษตังค์นะครับ ที่วางแก้วน้ำ นะครับ มีที่หนึ่งที่อยากจะให้ดูคือช่องเก็บของตรงกลางนี่แหละ คือเขามีต่อทางทางเดินแอร์มาด้วย เห็นไหมฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ เผื่อ ซื้อน้ำอัดลมหรือซื้อเครื่องดื่มกระป๋องก็เอามาใส่ตรงนี้ก็ช่วยเก็บความเย็นได้ในระดับหนึ่ง นะครับ คันนี้ที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ด้านซ้าย นะครับเขาไม่ได้ย้ายมาด้านขวาให้ เขามีไฟด้วยตรงในส่วนของกระจกแต่งหน้านะครับเผื่อสำหรับคุณผู้หญิง เดี๋ยว ลองไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าข้างหน้านี่คือออปชั่นกันมาเต็มๆแล้วนะครับอ๋อลืมบอกไปคันนี้ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ ไมล์น้อยๆสภาพสวยๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันครับครับคราวนี้ก็มาในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับ กว้างขวางครับตามขนาดไซส์รถที่ใหญ่นะครับมีไฟก็จะมาเลื่อนจากตรงกลางเนาะมาอยู่ทางด้านหลังเพื่อที่ว่าให้สะดวกกับการหาของหรือว่าผู้โดยสารตอนหลังมีช่องแอร์ให้ช่องใส่ขยะหรือใส่เหรียญแล้วแต่นะครับมีที่วางของให้ปัจจุบันก็ใช้กันเป็นที่วาง power bank นะครับ กลาง อ้าว ที่เสียบแก้วน้ำนะครับ เป็นพนักพิงมาแขนแข็งแรงนะครับใช้งานได้ นะฮะพนักพิงศีรษะอยู่ในตำแหน่งที่โอเค นะครับ สำคัญมากๆเลยมีจุดยึด ไอโซฟิกด้วยหรือเบาะเด็กนะครับสำหรับครอบครัวที่มีน้องเล็กๆที่ต้องใช้เบาะเด็กนะครับ ด้านหลังอีกสองจุดเลยสบายใจได้นะครับครอบคลุมการใช้งานในรูปแบบที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้งานในเมืองเดินทางต่างจังหวัด ครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางสามารถใช้ได้ทั้งหมดเปรียบเทียบกับราคาแล้วคุ้มมากๆเดี๋ยวเราไปดูราคากันว่า MG6 นะครับปี สองพันสิบหก ไม่แค่ แปดหมื่น กว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ครับผมก็ เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับกับ ฟังก์ชันออปชันภายนอกภายในของ MG6 นะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกไปภายในรถนะครับคันนี้ปี สองพันสิบหก ไมล์ แปดหมื่นสองพัน หน่อยๆเดี๋ยวมาดูราคากันไซส์นี้ออปชั่นเต็มๆความปลอดภัยยัดมาสุดๆเลยจากโรงงานราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับกับรถที่เป็นแบรนด์มาแรงในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะครับสนใจ โทรสอบถามได้ครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้คอมเมนต์ใต้คลิปหรือแอดไลน์คุยกับน้องแอดมินกันนะครับจะได้ทราบรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากช่อง KNOW Name และ คาบาน่า ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ